เราจะเอาแอลกอฮอล์เนี้ยอันนี้ test ให้ดูนะครับ เด็กน้องๆหนูๆอย่าทำตามที่บ้านนะครับ แล้วก็จุดไฟเลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Furnitmall Channel นะครับ วันนี้เราจะพามาชมสินค้าเตียง Tatami สามฟุตครึ่ง มันเริ่มมาจากว่าเราเราสงสัยว่าทำไมเตียงนอนเราเนี่ยถึงจะมีต้องมีขาเตียงแล้วข้างใต้เนี่ยมีฝุ่นเต็มไปหมดแล้วเราต้องก้มกวาดทำไมต้องมีใต้เตียงให้ฝุ่นจับด้วย เราก็เลยพัฒนาเตียง Tatami สามฟุตครึ่งนี้ขึ้นมานะครับ ว่าใต้เตียงเนี่ยจะไม่มีฝุ่นเลย เพราะว่าเป็นไม้ปิดทั้งหมดนะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเก็บของได้เยอะมาก ยกตัวอย่างเช่นนี้ช่องนี้ผมสามารถนั่งเข้าไปอยู่ข้างในได้เลยนะครับ หรือว่าใครที่มีกระเป๋าเดินทางขนาด ยี่สิบ นิ้วที่สำหรับยกขึ้นไปบนเครื่องบินนะก็สามารถใส่ลงในเตียงนี้ได้นะครับ เก็บของได้เยอะเนี่ยเก็บได้เยอะขนาดไหนนะครับ ก็เทสให้ดูว่าถ้าเป็นหนังสือการ์ตูนเนี่ยหนึ่งกล่องเนี่ยสามารถเก็บหนังสือการ์ตูนได้ สองร้อยหกสิบ เล่ม นี่แล้วก็มีลูกลิ้นชัก นี่สามารถเก็บของที่แบบของที่ใช้บ่อยๆ ก็เก็บไว้ในลูกลิ้นชักจะได้ดึงเข้าดึงออกได้ง่ายๆนะครับ ซึ่งพื้นที่เก็บของทั้งหมดเนี่ย test ให้ดูว่าอย่างหนังสือการ์ตูนน่ะสามารถเก็บหนังสือการ์ตูนได้ถึง เก้าร้อยหกสิบ เล่ม ซึ่งเยอะมากๆนะครับ มีพื้นที่เก็บของได้เยอะจริงๆ เตียงเนี่ยแข็งแรงไหมวัสดุเป็นอะไรนะครับ เตียงเป็นไม้ เอ็ม ดี เอฟ เคลือบเมลามีนนะครับ ไม้ เอ็ม ดี เอฟ ก็คือไม้ที่แน่นกว่าไม้ particle เราจะรับน้ำหนักได้มากกว่า เตียงเนี้ยสามารถรับน้ำหนักได้ถึง สามร้อย กิโลกรัม ไม้ เอ็ม ดี เอฟ เนี่ยแข็งแรงใช่ไหม แต่ว่าเคลือบเมลามีนเนี่ยดียังไงนะครับ ไม้ที่เคลือบเมลามีนนะครับ จะมีคุณสมบัติที่ทนชื้น ทนร้อน ทนสารเคมีนะครับ เราจะมีภาพจำใช่ไหมว่าเวลาเราวางแก้วน้ำเย็นๆน่ะลงบนเฟอร์นิเจอร์หรือวางแก้วกาแฟร้อนๆอ่ะวางไปนานๆอ่ะมันจะขึ้นเม็ดๆพองขึ้นมาใช่ไหมครับแต่ว่านี่ไม้เคลือบเมลามีนนะครับดีกว่าเดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูว่าดีกว่ากันยังไงนะครับเราจะเอาแอลกอฮอล์เนี้ยอันนี้ test ให้ดูนะครับเด็กน้องๆหนูๆอย่าทำตามที่บ้านนะครับ แล้วก็จุดไฟเลย นี่นะครับ อันนี้คือไฟจริงๆนะครับ ไม่ได้บอกว่ามันไม่ไหม้นะครับ แต่เราทำให้ดูว่าผิวหน้าเนี่ยสามารถทนความร้อนได้นะครับ เอาไว้เดี๋ยวพอไฟมันดับแล้วเดี๋ยวเราจะดูกันว่าเราจะมีมันจะมีแผลเกิดขึ้นไหมนะครับ ซึ่งผมลองมาหลายรอบแล้วแหละว่ามันไม่เป็นไรนะครับ ลองดูนะครับ ยังมีเปลวไฟอยู่เล็กๆนะครับ นี่ไง โอเคหมดแล้ว แล้วก็เช็ดนะครับ คืออันนี้ยังร้อนๆอุ่นๆอยู่เลยนะฮะ แต่ว่ามันไม่มีแผลเลยนะครับ ก็คือเราสามารถวางแก้วน้ำร้อนๆได้เลย ไม่ต้องกลัวนะครับ คือเครื่องผิวผิวที่เคลือบเมลามีนเนี่ยสามารถทนชื้นและทนร้อนได้ดีมาก หรือว่าถ้ามันมีคราบเยอะนะครับ เราสามารถใช้สารเคมียกตัวอย่างเช่นทินเนอร์เนี่ยสามารถเช็ดได้ง่ายมากเลยนะครับ แล้วก็คราบจะหายไปได้ง่ายนะครับ ทำความสะอาดง่าย สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อนะครับ สามารถเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่าง ก็มีตั้งแต่ สาม ฟุตครึ่งนะครับ ห้า ฟุต หก ฟุตที่นอนใหญ่ก็ยังจะมีนะครับแต่ว่าอยากสนใจว่ามีคนที่ซื้อมาเนี่ยคิดเห็นยังไงกับสินค้า ก็กดเข้าไปดูได้ที่คอมเมนต์ คอมเมนต์ในสินค้าก็ได้นะครับ ใน Shopee ก็จะมีคอมเมนต์ สนใจสั่งซื้อก็สั่งซื้อในเว็บไซต์ Shopee ได้เลยนะครับ หรือว่า ไลน์ at Furnitmall นะครับ สามารถแอดไลน์มา หรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟอร์นิตมอล ดอท คอม ได้นะครับ เข้าไปดูสินค้ามีสินค้ามากมายให้เราเลือกชมนะครับ ก็สำหรับวันนี้น่าจะประมาณเท่านี้นะครับ เป็นสินค้า Tatami สามฟุตครึ่ง คลิปต่อไปจะเป็นสินค้าไหนนะครับ ก็ลองชมลองติดตามนะครับ จะมีคลิปออกมาอีกหลาย ๆ อย่างแน่นอนสินค้าหลากหลายนะครับ ก็เท่านี้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย